ใบยาไฟโตฟาร์ม บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่ได้รับการบ่มเพาะจาก CU Innovation Hub โดยรองศาสตราจารย์ดร.วรัญญู ภูลเจริญ นิสิตเก่าวิทยาศาสตร์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดร.สุธีรา เตชะคุณวุฒิ นิสิตเก่าเภสัชศาสตร์ สองผู้ร่วมก่อตั้งจึงมุ่งมั่นวิจัยและพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากใบพืชได้สำเร็จแล้ววันนี้ใน Lab Scale พร้อมสานฝันคนไทยให้เป็นจริงได้ด้วยโรงงานผลิตวัคซีนระดับอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานรองรับความต้องการของคนไทยนับล้านที่จะได้สิทธิ์รับวัคซีนผลิตได้เองภายในประเทศจากฝีมือคนไทยก่อนใคร และนี่จะเป็นโอกาสสำคัญอีกครั้งของการหลอมรวมใจกันเป็นหนึ่งสนับสนุนให้เกิดโรงงานผลิตวัคซีนโควิด -19 จากใบพืชเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเพื่อสร้างหลักประกันสุขภาพใหม่ให้คนไทยข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็ววัน ใบยาไฟโตฟาร์มและ CU Innovation Hub ภูมิใจที่จะได้ดูแลสุขภาพคนไทยเอาสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดวัคซีนนี้เพื่อคนไทย